กว่าจะได้ลายทองแผ่ลวดต้องอาศัยความชำนาญของช่างฝีมือหลายแขนง เริ่มจากช่างเขียนออกแบบลวดลาย แล้วจึงแกะสลักปิดทองประดับกระจก จากนั้นช่างสนะจะเย็บตรึงลวดลายโดยใช้ด้ายเส้นใหญ่เดินเส้นไปตามแบบตัวลายเป็นเส้นลวด และใช้ด้ายเส้นเล็กเย็บตรึงตามลวดลายให้ติดแน่นบนผืนผ้าเรียกว่าลายทองแผ่ลวด ศิลปะประดับเครื่องราชอิสริยยศและเครื่องสูงเช่นชุดฉลองพระองค์พระวิสูตรหรือผ้าม่าน ฉัตรเครื่องสูงธงงอนประจำพระมหาพิชัยราชรถ พระที่นั่งราเชนทรยานและราชรถน้อย
งานผ้าลายทองแผ่ลวดนะคะก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะของงานประดับม่านประกอบราชรถนะคะถือว่าก็ต้องเป็นงานฝีมืองานช่างชั้นสูงที่ต้องอาศัยความประณีตอย่างมากเลยค่ะอาจารย์สมคิดคะสำหรับเทคนิคสำคัญของการทำผ้าลายทองแผ่ลวดนี่คืออะไรคะอาจารย์
ก็คือการเย็บผ้า
ค่ะ
ที่เป็นไหมสีทองแล้วก็ให้ล้อไปตามขอบลายอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการทำผ้ากระบวนผ้าลายทองแผ่ลวด
ค่ะ
ทั้งหมดที่ทำมาเฉพาะผ้าม่านนะคะ ก็ยังมีฉัตรห้าชั้นอีกสี่ต้น
ค่ะ
แล้วก็มีธง ราชรถธงงอนนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าอีกสามคัน ทั้งหมดเย็บก็หกผืนต่อหนึ่งต้นนะคะ
ค่ะอย่างลายที่เราเห็นอยู่ตรงผ้าม่านตรงนี้เป็นลายอะไรคะอาจารย์
เออตรงกลางเนี่ยเป็นลายเทพนมนะคะแล้วก็มีก้านแย่ง
ค่ะ อืม
นะคะ เป็นระหว่างก้านแย่งก็เป็นดอกประจำยาม พอมาถึงขอบก็ก็จะเป็นลายกลวยเชิง
ค่ะ
แล้วก็ลายเม็ดเนื่องไข่ปลา แล้วก็มาลูกฟัก
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นก้ามปู
อืม
อันนี้ก็เป็นเม็ดเนื่องไข่ปลา เป็นอันจบ
จะต้องปักผ้าทองแผ่ลวดแบบนี้เนี่ยทั้งหมดกี่ผืนคะ
สี่ผืนด้วยกันอ่ะ
สี่ผืนใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ก็เริ่มปักมาตั้งแต่เดือนมีนานะ
อืม
มีมา มีนาหรือเมษากลางๆเดือนเนี่ย แล้วก็จะให้เสร็จ
ค่ะ
สิ้นสุดก็ประมาณสิงหา
ช่างฝีมือกลุ่มประณีตศิลป์ค่อยๆบรรจงลงฝีเข็ม ปักบนผืนผ้าลายทองแผ่ลวดอย่างละเมียดละไม เป็นลายครุฑบนผืนธงงอนสามชายเพื่อใช้ประดับพระมหาพิชัยราชรถ ซึ่งประดิษฐานพระบรมโกศทองใหญ่ในขบวนอัญเชิญพระบรมศพเคลื่อนสู่พระเมรุมาตร นี่คือสัญลักษณ์สำคัญแสดงถึงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า ในการนี้ช่างสิบหมู่ยังออกแบบลวดลายผ้าม่านโดยเพิ่มลายเทพนมสื่อความถึงทวยเทพที่ร่วมส่งเสด็จสู่สวงสวรรค์ และเป็นครั้งแรกที่ประดิษฐ์สายรัดม่านประดับปีกแมลงทับ
ในงานผ้าม่านประดับพระมหาพิชัยราชรถนะคะที่กองช่างประณีตศิลป์ค่ะเขาก็มีการออกแบบสายรัดผ้าม่านขึ้นมาใหม่ด้วยนะคะอย่างที่เห็นอยู่นี้ค่ะก็เป็นคริสตัลนะคะกับลูกปัดที่นำมาร้อยกันค่ะโดยทำให้เป็นรูปของพวงมาลัยนะคะตรงนี้มีห้อยลงมาแบบนี้นะคะก็ประดับด้วยปีกแมลงทับค่ะซึ่งบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเรือสุพรรณหงส์ค่ะ
เวลาเราเห็นท่านเสด็จ ตามที่ต่างๆ เยี่ยมเยียนประชาชน ประชาชนก็มักจะนำพวงมาลัยถวายท่าน เราก็เลยทำรูปแบบคริสตัลร้อยให้เป็นลักษณะแบบมาลัย เวลาเราเห็นท่านลงเรือสุพรรณหงส์ไปทอดกฐินทางชนมาศก็จะเห็นผู้ของเรือหงส์อะค่ะ ก็จับลักษณะของผู้เรือหงส์ตรงนั้นอะมาทำเป็นผู้ห้อยสายรัดผ้าม่านโดยใช้ปีกแมงทับเป็นผู้อะค่ะ ในงานของสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีท่านจะนำปีกแมงทับมาใช้ในงานศิลปาชีพ ค่อนข้างเยอะแม้กระทั่ง ฉลองพระองค์ของท่านท่านก็ใช้ปีกแมงทับมาประดับ
ในส่วนของงานผ้าทองแผ่ลวดนะคะก็จะมีอาสาสมัครค่ะที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาช่วยงานกันอยู่ประมาณ ยี่สิบ คนนะคะบางคนมีพื้นฐานด้านงานผ้าบางคนไม่มีเลยค่ะแต่ว่าก่อนที่จะได้มาลงมือปักจริงเนี่ยก็จะต้องมีการฝึกฝนกันก่อนนะคะอย่างคุณพี่พจนีคะก่อนที่จะได้ลงมือจริงๆเนี่ย ฝึกยังไงบ้างคะ
ก็ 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 ก็ปักตามลายที่เขา เขาจะมีตัวอย่างให้มาค่ะว่า แต่ไม่ ไม่ ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแผ่นหนัง
ค่ะ
แล้วก็ให้เราฝึกทำโดยใช้ไหมก่อน ใช้ เหมือนที่เราทำธงงอนนะคะ
อืมก็คือเริ่มจากใช้ไหมก่อนเส้นเล็กๆก่อนใช่ไหมคะ
จะใช้เป็น ไหมค่ะเพราะว่า ตัวนี้มันจะยากกว่านิดนึง เพราะมัน มันแข็งกว่า มันเป็นลวด ก็ต้องเริ่มอันนั้นก่อนค่ะ
เคยปักผ้าหรือว่าทำงานเกี่ยวกับผ้ามาก่อนไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
แล้วยากไหมคะต้องมาทำงานช่างชั้นสูงแบบนี้
ก็มันจะว่ามันไม่ยากไม่ง่าย มันใช้ความพยายาม
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่ว่าเราไม่เคยจับเข็ม มันต้องจับเข็มบ้าง แต่ว่า เอ่อ ต้องมีความชอบบ้างนะคะ ในการทำ แต่ถ้าไม่เป็นเลยเนี่ยก็ทำได้
เราต้องเกิดการเรียนรู้นะคะในการทำงาน อ่า ก็พอพี่เขาสอน เราก็ได้ ได้ทำ ลงทำอย่างจริงจัง แม้กระทั่งปิดทอง ติดกระจก ปักผ้า แล้วก็เย็บผ้า คือเราได้ทำทุกอย่างเลย สมใจที่เราทำให้พ่อ เป็นอะไรที่แบบ พอเราทำเสร็จไปเนี่ย เอ่อ ตอนนั้นดูแอนิเมชันที่เป็นพระราชรถอะนะคะ แล้วก็จะมีธงมีอะไรแบบ โอ้โฮ ถ้าเป็นงานจริง ๆ อันนี้เราก็ทำ เราทำถวายพ่อนะ ถึงแม้ว่าเราจะทำไม่ ไม่เสร็จสมบูรณ์เลย แต่ว่าเราได้ทำ เรามีความสุขมากค่ะ ที่เราทำให้พ่อ อืม
ปัจจุบันงานเย็บผ้าลายทองแผ่ลวดเหลือน้อยลง เนื่องจากต้องอาศัยขบวนการช่างที่ซับซ้อนและประณีตอย่างมาก ในงานครั้งนี้นอกจากสำนักช่างสิบหมู่ ยังมีช่างอาสามาเรียนรู้เพื่อสืบสานภูมิปัญญางานผ้าโบราณ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการถวายงานครั้งสำคัญของแผ่นดิน อัญชลี โพสุวรรณ ThaiPBS รายงาน